สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคน มื้อนี้พี่น้องเอ้ย มารายงานสภาพอากาศบ้านเฮาอีกแล้วพี่น้อง อีหยังพ้นบ่คือมาตกยามนี้พี่น้องเซาซุยบ่เคยพบเคยพ้อพายุเข้าบ่พี่น้องมื้อนี้มืดครึ้ม สิได้กินหน่อไม้อีกแล้วพี่น้องเดือนหน่อไม้ไผป่าก็สิเกิดอีกแล้วนี่ โห ลมพัดใบตองกล้วยปลิวว่าซั่นพี่น้องเอ้ยก้อนขี้เมฆก็ไหลโยนจากกันว่าซั่น มืดครึ้มแห้งอะดิพ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะพวก ก้อนเมฆเป็นโงนเป็นโงนอยู่ลมก็แห้งแห้ง อยู่ยากแล้วพี่น้องเอ้ยพ้นสาดเข้ามา คันลมมาได้น่ะอยู่ยากขนาดเฮือนชาวซุยลังนี่กับพี่น้องเอ้ย มันสาดมันอันนั้นขึ้นมา ปลาตั้งกับขาดจีกไปเบิดเลย คุมดึงลงมาละ หายังมายุ่มแม่แน่ผาตั้งผาติ้งนะ ขาดไปเบิดเลย สิผัดอโซผ้าขาดไปเบิดเลยเนาะ <laughs> ข่าวเข้ามาทางเฮือนครัวเฮา อีน้อยเจ๊ยังลูก จะสบายดีปะลุงแล้วก่อน
สวัสดีปาลุง
กินข้าวกับหยัง
เขากับปลาทู
จ้ำหยังอะนะ จ้ำแจ่วอะจ้ำดูให้ปลาลุงเบิ่งดู บ่ห้ามกินเผ็ดได้นะลูกเนาะกินได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นเคยกิน ตั้งแต่น้อยมาอยู่น้ำยายเงึงเมื่อได้ยายเงึงบ่มีของกินกับยายเงึงพาจำปลาแดกกับแจ่วเพิ่นละเคย อืม
ผลสาดเปะไปเลย
บ่ใจเฮามื้อนี่ก็มาเป็นพ่อครัวคือเก่ายาวเข้าใกล้กันเฮ้ยซี้นกับน้ำมันน่ะ มันจังสิบ่สอดกัน
สบายดีพี่น้อง สบายดี
พ้นก็มาปูนเฮาก็สั่งมามื้อพ้นตกสาดก็มาปูนสิเสียหายเบิดแล้วโอ้ยอุกใจแฮง คิดนะมื้อนี้สิเฮ็ดเมนูบ่คุ้นปากบ่คุ้นลิ้นพ่อใหญ่พามยายเงิงเนาะ นั่นก็คือ ผัดกะเพราปลาหมึกน้องดาวก็ไปกะเพราไปล้างนะลูก พากันเอาผาตังมากางปูนไว้ โอ้ยผาตังกันเนาะ เนี่ยผาตังยังคือเป็นนั่นน่ะ
เอาออกแต่เฮือน พกแต่ลังนั่นแหละ
มันสิปกเอียงได้อันนั้นนะผาตังก็โอ้ย
เน็ตเนี่ยแหละ พ่อมันบัง เน็ตหนาว อุ้ยหนาวเด้
บ่ใจลงไปอันนั้นให้น้องดาวมาผีกแทน เฮ้ยลมก็ลมแห้งๆกระดาษขวดน้ำมันกับน้ำนี่ก็ยังล่มพี่น้องเอ้ยซาซุยสิมาเฮ็ดเมนูแลงสู่น้องๆกินมื้อนี้ น้องๆลูกๆ
ใจแล้ว
ฝนก็แห้งเลย ทั้งลมทั้งฝน
เนาะพี่น้อง ฝนตกแล้วก็เมืองลาวเฮาที่ขาดบ่ได้ฝนตกแล้วก็คือไฟดับพี่น้อง
เออจบบ่ได้
ก็เลยมืดเบิดเลยเฮือน มาบัดนี้ก็มาเบิ่งสาวสุยเฮ็ด ในกลางอันความมืดเนาะพี่น้อง ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่แล้ว ใส่หัวหอมเพิ่นว่าบ่
โอ้ย
น้ำตาล
พี่น้องเอ้ย ฝากประกันได้ก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้อง เรื่องพัดนี่บ่ค่อยอยากถนัดปานใด
เพราะว่าตอนนี้อยู่ในในความมืดเนาะ เพราะว่า ถ้าฝนตก ยามใดก็ไฟดับ
ไฟดับ ขาดบ่ได้ด้วยแหละไฟดับ
อืมทั้งลมทั้งฝนเนี่ย แต่บ่ฝนบ่แห้งแต่ว่าลมแห้ง ก็อยู่ในความมืดตอนนี้
อาหารกับ อาหารนี่นี่ทุกคนในครอบครัวบ่ค่อยคุ้นบ่ได้ดอกพี่น้องเพราะนานๆที่ก็บ่ได้กิน แม่นบ่บ่ใจ
อืม ก็ หันมาเบิ่งน้องดาวกับน้องอีจักอยู่ทางใดพี่ อย่างเงี้ยนะพี่น้องเนาะ
ในระหว่างที่ฝนตกเนี่ยนี่
อยู่ในความมืด
สวัสดีป้าลุงนอนหนาว
สังเกตเบิ่งคักๆพี่น้องเลยบ่แม่นหยังได้อาจสิว่างงๆงุยๆน้องเอกับน้องดาวพี่น้องเลยอยู่ในความมืด อากาศสิบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะความมืด เพราะว่า
อากาศนะ
ตอนนี้ก็ พัดพัดแบบไฟบ่แห้งพี่น้องเลย
ใส่น้ำนั่นนะพี่น้อง
ในขณะที่ว่าใส่น้ำพร้อมเพราะว่าให้มันหลายเพิ่นว่า
อ้าวเนาะ เขากินหน่อยก็ใส่น้ำน้ำเอาใส่น้ำนัวมานำเด้พี่น้อง เอาใส่น้ำนัวมานำ
ตอนนี้ก็หนาวหนาว
อาหารนี่ก็ นานๆที่พี่น้องเอ้ยสิได้กินบ่ได้ว่าสิได้กินตลอดดอกนี่แหละคือของแซ่บ สำหรับครอบครัวเซาซุย
พี่น้องอาจสิเบิ่งอาจสิเบิ่งแล้วว่า ระหว่างที่ว่าคนหมอคนอยู่ในใดก็บ่มันบ่โพดนี่พี่น้องก็สิฮู้ว่า
เออกำลังโพด
มันเป็นหยัง เพราะว่าอยู่ในความมืดเนาะพี่น้องว่า ก็เลย
ตอนนี้เลย
ตอนนี้ก็ เอาหมึกลงแล้วพี่น้อง
เอิ้นลูกหลาน
โอ้ไม่ดาว
เอิ้นลูกหลานที่ข่าวสดันพี่น้องเลยเพราะว่ามันมืด
นอนนะ
ข้าวกินแล้วก็เผาหาอยู่หานอนแล้วมืดมืดแล้วนี่ฝน
นอนโคมเลย
ก็
กระดับ
กินแบบอยู่ในความมืดเนาะพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องที่เขายางเขาแห้ง ไอ้ดาวโคมตัวหางอยู่นะ ไอ้โคม
กะเพราพี่น้อง ก็ปลูกในสวนเราเองอะพี่น้องเอ้ยตะกี้บ่จักพี่น้องเอ้ย
อืมได้ว่า
ตะกี้น่ะบ่จัก
เอามาแต่เพื่อนบักบอย
บ่เอ
ว้าย
อเพื่อนเฮามันเป็นไรเบิดแหละ
มันตายไปแล้ว
อืม เนาะได้เพื่อนปรับบอยนะพี่น้องเนาะว่าผิด
มาแต่เพื่อนบักบอยล้วนๆเลยได้นี่พี่น้อง
อืม ตะกี้บ่จักเด้อพี่น้อง ใบอิหยังมันคือคิ้วเพิ่นว่านะ ตะกี้เอาไปมาคิ้ว
ตะกี้บ่เคยกินพักกะแม่นที่อยู่ออกมาอยู่หน้าทำอิฐน่ะกับบ่จักกะลี
มันคิ้ว
ว่าใบพี่ช้างมันคือคิ้วแล้วพยาข้ามเพิ่นว่าพักอีตูไทยเพิ่นน่ะ
และ มันคิ้วแบบมาเนี่ยก็มากินนะพี่น้อง
บ้านบ้าน บ้านชาวซุยเอิ้นว่าอีตู่ไทย
อ๋อ
ตาเบิ่งตอนแล้วพี่น้อง ของน้องอีน่ะ
หันมาทางนี้เนาะพี่น้องน้องอีนั่นรอบช่องแล้วพี่น้องเลย
เอาละสบายเลย
บ๊ายบาย
กินแบบแบบบรรยากาศหนาวๆเนี่ยพี่น้องเลย ยามฝนตกก็สิเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง
เอาแน่
ยามฝนตกเด้ มันก็สิเป็นแบบ ฝนฟ้าพี่น้องเลย <laughs> พระเข้ามาเปียกเบิดพี่น้อง
ตอนนี้ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้อง ผัดกะเพราปลาหมึกพี่น้อง มากินข้าวแลง นำกันเด้อพี่น้องมือลมหนาวไผ่กระดับอีกเนาะ มาพี่น้องกินข้าวนำกันมื้อนี้ ผัดกะเพรา
ไปมา
ไผ่มาแล้วพี่น้อง ไผ่มาแล้ว พี่น้องอันนี้ก็สิเป็นบ่อนนอนยายเงิงกับน้องอีก็คือว่ารับนอนแล้วหนาวเพิ่นว่า เอ็ม พี สาม ยายก็อยู่เทิงหัว <laughs> คือสิบ่ได้พังดอกเนาะมื้อนี้
เจ้าแล้วคนเช่าเหรอ
อืมมานอนซะ <coughs> อันนี้บ่น้องอี บาดนี้เนาะพี่น้อง
มาหามาอยู่ห่างนี่ฮะ
หลังจากที่เฮาตักแล้ว
มันยังถือข้างบวง
เฮาก็เอามาใส่จานลงไปของมันจังซี่ แล้วก็กินเนาะบัดนี้ กินข้าวแลง
สวัสดีค่ะลุง
แซ่บๆนำกัน
กินผัดกะเพราดำเด้อ
อาใจจะกินอยู่พวก อ่ะไปกินเขาเต้าก็มาไปกิน
คือทำว่ามันคือแตกคือแตก มันน้อยแท้ งูละ ไปบ่ฮะ ฮะ
เก็บเด้
บ่น้ำมันหรอก
แซ่บเก็บไปดีกัน
แซ่บบ่
อิ่มว่ะ
อิ่มบ่ ไอ้สิกินฉันน่ะสวยนะ
มาเยอะๆ
เอาเมื่อก่อนลูก
ผักกะเพรามันคือบ่หอมอ่ะ มันอยากออกคิวๆ
นอนกัน
เพื่อนบ่เฒ่า เอาดิ
เอ็กโน่ เดี๋ยว
หมูเฮาหน้านี่
อืม
มันบ่แซ่บคือคือหมูลาดเนาะ
อืม
อืม โอ้
นี่พอเลย
เด้อพี่ก็ได้ละ
พอเลย
พอกันคลิปหน้าอยู่ดีแห้งสู่ทุกคนพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีพี่น้อง
ปลาลุง